สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Biztalk ทาง FM106 วิทยุครอบครัวข่าวนะครับวันนี้อยู่กับผมตั๊กฐิติกร ทิพย์มณเฑียรเช่นเคยนะครับพบเจอกันเป็นประจำทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับ 17 นาฬิกาขับรถกลับบ้านนะครับฟังข้อมูลเศรษฐกิจธุรกิจที่น่าสนใจกับเราเช่นเคยครับวันนี้พิเศษนะครับผมเองเนี่ยมีโอกาสได้มาเยี่ยมเยือนศุภาลัย Experience Home ฮะซึ่งถือว่าน่าจะเป็นหนึ่งกลยุทธ์สำคัญนะครับของผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ในการเผยให้เห็นไปเลยว่าโครงสร้างบ้านที่ดีรากฐานที่ดีของการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยปัจจุบันนี้ต้องเน้นเรื่องของความเชื่อมั่นด้วยนะครับและวันนี้เองพิเศษมากๆนะครับผมมีโอกาสจะได้พูดคุยกับทางคุณกิติพงศ์ศิริรักษ์ตระกูลท่านรองกรรมการผู้จัดการบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนนะครับตอนนี้อยู่กับผมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณกิติพงศ์ครับขอบคุณมากนะให้เกียรติรายการเราวันนี้นะครับเชิญมาร่วมงานพิเศษจริงๆ
เช่นกันครับให้เกียรติมาพูดคุยกัน
ครับ
ครับ
คือผมมาที่นี่เองเนี่ยเห็นบรรยากาศแล้วต้องบอกว่าพิเศษมากๆจุดที่เราเนี่ยมีแนวคิดในการพัฒนาศุภาลัย Experience Home ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยอยากทราบที่มาที่ไปตรงนี้นะ
ครับคือลูกค้าหรือคนที่มาเยี่ยมชมเลือกซื้อ บ้านจัดสรรเนี่ยนะครับน้อยคนมากครับที่จะมีโอกาสเห็นขบวนการหรือขั้นตอนส่วนใหญ่ก็มาชมบ้านตัวอย่างที่ตกแต่งไปเรียบร้อยแล้วหรือแม้แต่ว่ามาดูบ้านเปล่าที่ยังไม่ตกแต่งทุกอย่างก็จะถูกทำจนสำเร็จแล้ว
ครับ เห็นแต่ฉาบหน้าไม่เห็นข้างใน
ทาสีแล้ว ถูกครับไม่เห็นภายในเลยเพราะว่าทั้งหมดถูกฉาบทาสี ปูกระเบื้องพื้นหรือว่าฝ้าเพดานเรียบร้อยไปหมดแล้วแต่ว่า จะมั่นใจได้ไงครับว่าภายในตัวบ้านทั้งหมดจริงๆแล้วเนี่ยมีคุณภาพดีแข็งแรงอยู่แล้วปลอดภัยเพราะเราเห็นแต่ภายนอกใช่ไหมครับเราดูแต่ความเรียบความได้ระดับใช่ไหมหรือว่า ความดิ่งฉาก เราจึงมีพวกเราก็เลยมีความคิดว่าลูกค้าจะเชื่อมั่นและมั่นใจได้ถ้าได้เห็นองค์ประกอบที่สำคัญแล้วก็เห็นขบวนการว่า
ครับ
บ้านที่ดีเนี่ยมันต้องเริ่มต้นที่มีคุณภาพดีจากภายในไม่ใช่ดูได้แต่เพียงภายนอกเท่านั้นอันนั้นคือที่มาแห่งความคิดว่าทำไมเราถึงจะต้องมาทำ Experience Home ให้ ผู้อยู่อาศัยหรือว่าผู้ที่ตัดสินใจเลือกบ้านของศุภาลัยเนี่ยมีความมั่นใจว่าท่านเลือกถูกต้องแล้วเราทำงานร่วมกันสร้างบ้านทั้งหลังอย่างพิถีพิถันครับ
ครับ ครับก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณผู้ฟังฟังเราเองเนี่ยอาจจะเห็นภาพไม่ชัดผมบรรยายหน่อยด้วยกันตั้งแต่ผมเข้าบ้านมาผมจะเห็นศุภาลัยเนี่ยผายดูทุกอย่างเลยนะฮะตั้งแต่หลังคาตั้งแต่พื้นนะฮะตั้งแต่กระจกขอบประตูระบบน้ำด้วยตรงนี้เองเนี่ยจุดสำคัญต่างๆเนี่ยมันมีผลต่อการตัดสินใจแล้วก็การอยู่อาศัยจริงยังไงบ้างครับจุดไหนที่เราอยากจะให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยถ้าเกิดไปเยี่ยมเยือนโครงการนี้ที่นี่คือที่ไหนแล้วก็จะได้เห็นอะไรกันบ้างฮะ
คือ บ้านที่ดีเนี่ยนะครับชื่อศุภาลัยเนี่ยมันแปลว่าบ้านที่ดีนะ
ครับ
บ้านที่ดีเนี่ยมีหลายความหมายนะ บ้านที่ดีเนี่ยต้อง อยู่สบาย
ครับ
แล้วก็ ใช้งานสะดวก
อืม
สวยทน
อ่า
ซ่อมน้อยมีมูลค่าเพิ่ม
ครับ โอ้
เราต้องเริ่มตั้งแต่ การออกแบบ
ครับ
นะวางผัง เลือกวัสดุ ดูแลคัดเลือกซัพพลายเออร์ contractor แล้วก็ทีมงาน
อืม ครับ
กำหนดขบวนการวิธีการก่อสร้าง ทำ ข้อตกลงร่วมกัน มีเครื่องมือ
อืม
อุปกรณ์ในการก่อสร้างนะแล้วก็
ครับ
ตรวจสอบแล้วก็ดูแลก่อนที่จะส่งมอบลูกค้าไป นะเพราะฉะนั้นกระบวนการทั้งหมดเนี่ยจะต้อง
อืม
หล่อรวมเป็นอันเดียวกัน
อืมอืม
ขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือไม่มีความสมดุลตรงไหนก็จะไม่มีคุณภาพที่ ดีเพราะฉะนั้นทุกอย่างเริ่มจากภายใน
ครับ
แล้วก็มาองค์ประกอบแล้วก็ถึงจะมาสวยงาม เป็นบ้านที่พวกเราเนี่ยเลือกอยู่อาศัย
อืมอันนี้คือวิธีการที่เราสามารถสร้างบ้านคุณภาพออกมาได้
ครับ ใช่
เออฮะทีนี้จุดที่เรามาเยี่ยมเยือนกันตรงนี้เองเนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมมาจะได้เห็นอะไรกันบ้างฮะที่ถือว่าน่าจะเป็นจุดตัดสินใจสำคัญเลยแล้วก็เป็นสิ่งที่บางคนเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นด้วยซ้ำว่าจริงๆเนี่ยมันทำกันแบบนี้มันสร้างกันแบบนี้เนี่ย
ครับเราอาจจะเริ่มจาก ระบบพื้น
อ่า
ให้เห็นนะเรามีระบบพื้นระบบบันได
ครับ อืมอืม
เรามี ประตูหน้าต่างเรามีห้องน้ำเรามีงานระบบท่อที่มีโอกาสรั่วซึม
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ซ่อมบำรุงยากเรามีระบบหลังคานะครับ
อืมอืม
จริงๆมีมากกว่านั้นแต่ว่าเพื่อความสะดวกแล้วก็ดูเข้าใจง่ายนะครับ
ครับ ครับ
ไม่วิชาการมากเกินไปเพราะว่าผู้อยู่อาศัยไม่ใช่ช่าง
เออ
ไม่ใช่วิศวกรเพราะฉะนั้น
ครับ
เราก็เลือกดูในสิ่งที่สื่อสารแล้วก็ ครอบคลุมความแข็งแรงแสดงถึงคุณภาพให้ผู้มาเยี่ยมชมผู้เลือกซื้อบ้านของศุภาลัยเนี่ยเชื่อมั่นและมั่นใจว่าเขาได้เลือกบ้านที่มีคุณภาพดี
อืม ครับ อืม
ในทำเลที่เหมาะสมในราคาที่จับต้องได้
อืมครับคือพอมาถึงแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครที่มาเยี่ยมชมโครงการที่นี่โครงการบอกคุณผู้ชมนิดนึงฮะหากคนที่อยากจะมาดูที่นี่เนี่ยคือที่ไหนครับ
ก็คุณลูกค้าที่สนใจนะครับก็มาเยี่ยมชมที่โครงการเลควิวศรีสมานได้เลย ที่นี่เปิดให้เยี่ยมชมทุกวันครับ
อืม อืมคือนอกจากเป็นโปรเจกต์ของโครงการของศุภาลัยด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งโปรเจกต์ที่คุณผู้ชมเนี่ยจะได้มาเห็น โครงการที่ผ่าบ้านเอามาให้ดูของจริงเลยว่าข้างในเป็นยังไงนะฮะทีนี้อยากถามถึงกระบวนการ QC ของเราเลยเพราะว่าการที่เราจะโชว์เรื่องของโครงสร้างการก่อสร้างนี้ได้เนี่ยก็ต้องมาจากความมั่นใจกระบวนการ QC ของเรานะครับให้ได้มาตรฐานตรงนี้เองเนี่ยเคล็ดลับในการพัฒนาบ้านให้ออกมามีคุณภาพเนี่ยเราทำได้ยังไง
คือเราเริ่มต้นจาก การที่มีแบบที่เป็นมาตรฐานนะ
อืม
เรามี หลักปฏิบัติเราเรียก ISO 9000 ของเราเองเนี่ยเราเป็นผู้ประกอบการในประเทศไทยรายแรกๆที่มี
ครับ
ISO 9000นะเรามีหลักปฏิบัติที่สอดคล้องกันตั้งแต่กระบวนการออกแบบ
ครับ อืม อืม
กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างกระบวนการก่อสร้างกระบวนการ
ครับ
ตรวจสอบแล้วก็รับประกันหลังการขายเพราะฉะนั้น พอเรามีหลักปฏิบัติร่วมกันคุณภาพจะเหมือนกัน ทุกโครงการทุกจังหวัดที่เรา ไปสร้าง
อืมอืม
นะครับเรามี ข้อกำหนดว่าเราต้องใช้วิธีการก่อสร้างแบบไหน
ครับ
มีระบบการตรวจสอบเงื่อนไขการตรวจสอบแบบไหนมีเครื่องมือในการที่จะใช้การก่อสร้างและเครื่องมือในการตรวจสอบเรามีแอปพลิเคชันสำหรับ บริการลูกค้าหลังจากที่เข้าอยู่อาศัยแล้วที่จะมีคำแนะนำคำติชมหรือแม้กระทั่งพบข้อบกพร่องบ้าง
ครับ อืม
แล้วก็ แจ้งให้เจ้าหน้าที่ของเราหรือจะเข้าไปใน call center 1720 นะครับหรือจะผ่านแอปสบายที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นี้
ครับ
เราก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแล ตลอด
อืมอืม ก็เห็นได้ชัดว่าตั้งแต่กระบวนการก่อสร้างเลยจนถึงหลังจากที่อยู่อาศัยจริงแล้วก็จะมีการตรวจสอบคุณภาพโดยตลอดมี QC มี ISO มีกระบวนการที่เรายืนยันถึงคุณภาพตรงนี้ได้
ใช่ครับ
ปัจจุบันนี้เองเนี่ยผู้บริโภคให้ความสำคัญในจุดนี้มากน้อยขนาดไหนบ้างครับเพราะว่าเราเองก็เพิ่งผ่านเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับแผ่นดินไหวมาก็ดีหรืออะไรก็ดีเป็นปัจจัยสำคัญลำดับไหนสำหรับเรื่องคุณภาพในตอนนี้
คือคุณภาพเนี่ยเป็นปัจจัยต้นๆในการเลือกนะครับ
ครับ อืม
เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนตอนแรกแล้วว่า บ้านที่เราทำเนี่ยบ้านที่ดีเนี่ยต้องมีองค์ประกอบทั้ง
ครับ
ความแข็งแรงใช่ไหมครับ
อืม ครับ
สวย
อืมอืม
ทนทานซ่อมบำรุงน้อยนะแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยในองค์ประกอบต้อง
ครับ
ใช้งานสะดวกนะเพราะฉะนั้น ผู้อยู่อาศัยเนี่ยก็จะคำนึงในหลายๆด้าน
อืม
แล้วเขาต้องมีการเปรียบเทียบกัน
ครับ
นี่ก็คือว่าเราถึง นำมาให้ดูว่าในแต่ละองค์ประกอบของบ้านเนี่ย
อืม
เขาจะได้เห็นผู้ตัดสินใจเนี่ยจะได้เห็นอย่างชัดเจน
อืม
ว่าบ้านที่ดีเนี่ยองค์ประกอบเนี่ยภายในเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วก็
อืม
สร้างกันยังไงมีลำดับขั้นตอนยังไง
ครับ
นะผ่านทีมงานของเราผ่านการออกแบบของเราผ่าน contractor supplier ของเรา
อืม
ครับ
คาดหวังยังไงบ้างครับกับโปรเจกต์นี้ที่เราพัฒนาขึ้นมาสิ่งกับที่จะเริ่มเปิดตัวแล้วก็จะได้รับการตอบรับจากลูกค้าตรงไหนครับ
เราคาดหวังว่า ลูกค้าจะ ได้เลือกซื้อสินค้าที่ถูกต้องได้เลือกซื้อสินค้าได้เลือกซื้อบ้านได้อยู่อาศัยในบ้านที่มีคุณภาพด้วยความมั่นใจและก็เชื่อมั่นในตัวบริษัทศุภาลัยแล้วก็ทุกโครงการที่เรา
อืม
ไปพัฒนา
อืม
ก็ทำแบบเดียวกัน
อืม
ก็จะมีความเชื่อมั่นในภาพรวมทั้งหมดนะ
อืมลักษณะของหลักการนี้เองเนี่ยเราก็แน่นอนไม่ใช่แค่ที่นี่เราแฝงไว้ในการพัฒนาทุกโปรเจกต์ของศุภาลัยใช่ไหม
ใช่ครับบ้านทุกหลังทีมงานทุกคนที่ทำงานเราใช้หลักการเดียวกันงั้น มาตรฐานนี้ก็จะส่งต่อไปยัง บ้านในแต่ละแบบ
อืม
ในแต่ละจังหวัดในแต่ละโครงการที่เราเข้าไปพัฒนา
ครับ
แล้วก็ ทีมงานของเราทั้งหมดก็จะเรียนรู้
ครับ
จากวิธีการของเราแล้วก็
อืม
สืบต่อกันไป
ครับ
เราเรียกเหมือนเป็นเหมือน DNA เลยเป็นรหัสพันธุกรรมที่เรา
เออ ครับ
ส่งต่อกันไปนะครับแล้วก็พัฒนาเรื่อยๆ
อืม อืมครับถามถึงเรื่องของเรื่องการบริหารจัดการต้นทุนของเราก่อนคือภายใต้คุณภาพแบบนี้เองเนี่ยแต่ราคาบ้านของศุภาลัยเป็นราคาที่จับต้องได้มากๆนะฮะเรามีหลักการในการบริหารต้นทุนตรงนี้ยังไงเพื่อให้ได้บ้านคุณภาพภายใต้ราคาที่ผู้บริโภคเนี่ย เรียกได้ว่าแทบทุกกลุ่มเลยสามารถเข้าถึงได้หมดตรงนี้ครับ
ครับก็คือหัวใจสำคัญมันอยู่ที่วิธีการออกแบบ นะ
อ๋อ
ถ้าเราออกแบบได้ถูกต้องใช่ไหมครับ
อืม
เศษเหลือก็จะน้อยความผิดพลาดก็จะน้อย
อืม ครับ
ถ้าเราควบคุม งานได้ดีเรามีพันธมิตรที่เราคุ้นเคยกันมีความเข้าใจกันมีซัพพลายเออร์ที่คุ้นเคยกันเรามีการคัดเลือกวัสดุที่เหมาะสม
อืม ครับ ครับ
มันจะเกิดประสิทธิภาพ
อืม
ในการออกแบบในการพัฒนาเรามีโครงการจำนวนมาก
อืม ครับ
เรามีการทำซ้ำ
ครับ
เรามีการปรับปรุงเพราะฉะนั้น Economy of Scale เนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพขึ้น
อืม
ความผิดพลาดก็จะลดลง
ครับ
มีการพัฒนา
อืม
ปรับปรุงในสิ่งที่ ต้องการในสิ่งที่ไม่จำเป็นในสิ่งที่ สูญเสีย
ครับ
เพราะฉะนั้นขบวนการในหลายๆอย่างเอามารวมกันแล้วเนี่ยนั่นคือทำให้เราบริหารจัดการต้นทุนได้
อืม
แล้วก็ถ้าลูกค้าเชื่อมั่น
ครับ
ก็ซื้อเรา เรายิ่งทำเยอะขายได้เยอะ
เออ
ทุกอย่างก็จะ ดีขึ้นเป็นลำดับมันเกื้อกูลกันนะครับ
อืม ครับ
ทั้ง value chain เลย
อืมคือเรียกว่าบริหารต้นทุนได้ดีมากราคาจับต้องได้แล้วก็ partner แต่ละเจ้าเนี่ยผมเห็นคือเจ้าใหญ่ๆทั้งนั้นวัสดุที่เรานำมาใช้สุดท้ายแล้วจากหลักการบริหารต้นทุนที่ดีแล้วก็เรื่องของการบริหารคุณภาพด้วยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถยั่งยืนได้ทั้งราคาแล้วก็การแข่งขันตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องอย่างมากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ความสัมพันธ์วิธีการนี้ถูกพัฒนาแล้วก็ไปต่อยอดกันไปเรื่อยๆเราไปทุกจังหวัดเราก็พาทีมงานของเราไปทุกจังหวัดเช่นกัน
อืม ครับ ทั่วประเทศเลยที่ไป
ใช่ครับเราปรับปรุง เรื่องไหนทุกอย่างก็จะปรับปรุงทุกโครงการเหมือนกัน
อืม
ครับ
ครับสุดท้ายนี้สิ่งที่อยากจะให้ฝากถึงคุณผู้ชมนะสิ่งที่ได้จากการซื้อบ้านศุภาลัยนะครับแล้วก็สิ่งที่เราคาดหวังถ้าเกิดผู้บริโภคมาเยี่ยมเยือนที่ Supalai Experience Home ตรงนี้เองเนี่ยจะได้รับเนี่ยคืออะไรครับ
คือเราอยากให้ ทุกคนเนี่ยที่มาเยี่ยมเยือนมาอยู่อาศัยหรือตัดสินใจเลือกบ้านของศุภาลัยเนี่ยมีความเชื่อมั่น
ครับ
มั่นใจว่าท่านได้ ตัดสินใจถูกแล้วได้เลือกบ้านที่มีคุณภาพดีแล้วอยู่ในบ้านของเราอย่างมีความสุข มีบ้านที่มีคุณภาพดีนะก็มีความภาคภูมิใจในการเป็นเจ้าของเราก็มีความภาคภูมิใจในเป็นผู้พัฒนาและก็ส่งมอบสิ่งดีๆให้ทุกคนได้อยู่ได้ใช้ไปนานๆครับอันนี้คือความตั้งใจของเรา
อืม นี่ ครับเพราะตัดสินใจซื้อบ้านแต่ละครั้งเองก็ต้องอยู่เป็นยาวแล้วก็เลยผมครับ
ใช่ครับ
จะได้มั่นใจกันเพื่อที่จะอยู่คู่กับ
ใช่ใช่
ครอบครัวนะฮะเป็นเหมือนกับหลักประกันให้กับชีวิต
ถูกครับถูกครับใช่ครับ
นะฮะ ครับโอเคครับวันนี้ชัดเจนมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับคุณกิตติพงศ์ครับให้เกียรติรายการเรานะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ